สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการ์ตูน The Simpsons อาจจะทำนายเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญได้อีกครั้งค่ะ โดยในตอนหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่า Bart to the Future ออกอากาศในปี 2000 มีฉากที่ลิซ่าซิมสันเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐ ซึ่งสวมชุดคล้ายกับชุดที่กมลาแฮร์ริสสวมในพิธีสาบานตนเป็นรองประธานาธิบดีในปี 2021 รวมถึงเครื่องประดับของเธอด้วยค่ะ โดยแดนกินนี่ค่ะนักเขียนของ The Simpsons ระบุว่าเป็นการเตือนถึงอเมริกาเมื่อประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐในปี 2030 และต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐทิ้งไว้ หากเธอชนะการเสนอชื่อจากพรรคเดโมแครตค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตอนของ The Simpsons ทำนายเหตุการณ์ไว้ แต่เคยทำนายล่วงหน้ามาแล้วหลายเหตุการณ์ค่ะ เช่น ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ การแสดงของเลดี้กาก้าในซูเปอร์โบว์เรื่องหักมุมใน Game of Thrones ซีซั่น 8 และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ